สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เลี้ยงม้ายูนิคอร์นบินได้ใน part ที่ 3 กันต่อนะคะ ซึ่งก็เป็นตอนจบกันแล้วเนาะส่วนวันนี้นะคะ เราจะสามารถหาม้ายูนิคอร์น rainbow ใส่ลุงนี้หรือเปล่านะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยจ้า เอ้าพี่เคนทำไมมาโดนผูกอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> กลับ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 เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> พี่เคนไม่ใช่หมายูนิคอร์นโอ้ยอาจจะหล่อ
<laughs> อ้าวเหรอ <laughs> โอเคค่ะ ก็จาก part ที่แล้วนะคะ ลูกม้ายูนิคอร์นทั้งหมดเนี่ยก็ได้โตกันหมดแล้วเนาะ โตเต็มวัยพอที่จะขี่ได้แล้วนะคะ
ว้าว
แล้วก็บินได้หมดเลยค่ะ
ดูสิออร่าเต็มเลย
อันแรกนะคะ เราจะมาลองขี่ม้ายูนิคอร์นดอกไม้กันก่อนเนาะ หรือว่าม้ายูนิคอร์น flower กันเนาะ โอเค บินทะยานสู่ท้องฟ้ากันเลย วู้ฮู้
ว้าวไปแล้วโอ้โหดูดิออร่าเปล่งประกายไปทั่วท้องฟ้าเลย
มี glitter วิงวิงของดอกไม้ด้วยนะ
<laughs> โปรยกากเพชรเหรออ้อม
เอ้ยมันน่ารักก็ดูดิ เอ้ยพี่เคนเขาของมันอะเป็นรูปกิ่งไม้นะพี่เคน
โอ้จริงด้วยจริงด้วยว้าวสมกับเป็นดอกไม้นะเนี่ย
แล้วก็ตัวต่อไปนี่เลยม้ายูนิคอร์น moon ค่ะ หรือม้ายูนิคอร์นแห่งดวงจันทร์นะคะ
โอ้หาดูสิดูออร่ามันสิออกมาเป็นไอเลย
โอเค เราลองบินดูนะ มันก็จะแบบว่าให้ skin มีความวิ้งวิ้งนะคะ แบบ moon พระจันทร์เนาะ หรือก็ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เซเลอร์มูน
<laughs> เฮ้ยแต่มันสวยจริงๆนะตัวเนี้ยดูดิ มันคลาสสิกดีนะ
<laughs> แล้วดูปีกมันสิปีกนี่ไม่เหมือนเพื่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ ปีกเขาแบบว่าเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็ฝึกให้น้องบินไปก่อนนะคะ หรือว่าเราฝึกบินกันแน่เนี่ย <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ นี่เลยม้ายูนิคอร์นเอนเดอร์ค่ะ
โอ้โหตัวนี้พี่เคนชอบสุดเลยนะ
ตัวมันก็จะออกแบบว่า skin สีม่วงๆดำๆนิดนึงนะคะ
เอ้ยแต่เอฟเฟกต์ออร่ามันเนี่ยอลังการมากเลยนะอ้อม
สีม่วงผสมกับสีน้ำเงินเนาะ
โอ้โหไปแล้ว
เราดู skin ของมันดิ เวลาบินนะคะ มันจะมีประกายวิ้งวิ้งนะคะ เหมือน dragon Ender เลยเนาะ
โอ้ดูดิเหมือนยูนิคอร์นของแม่มดเลยอะ
โอเค อันนี้ดูขลังดีนะ
เนาะ
<laughs> แต่ว่าเขาชอบโอซีนมากกว่าพี่เคน
ขี่น้องไม้ให้ครบทุกตัวเลยนะเผื่อที่เราจะได้เอาขึ้นไปอยู่บนปราสาทของยูนิคอร์น
ใช่แล้วถูกต้องเราต้องเอาขึ้นไปให้หมดทุกตัวเลย แล้วก็ต่อไปค่ะนี่เลยยูนิคอร์น sun ค่ะ หรือยูนิคอร์นดวงอาทิตย์นะคะอ๋อเขาบอกว่าร้อนแรงมากไอพ่น
เฮ้ยตัวนี้บินเร็วสุดในหมู่ยูนิคอร์นเลยนะอ้อม
มันว่องมากเลยนะ แล้วก็แบบว่าเหมือนมีเครื่องบินเจ็ตไอพ่นอยู่ข้างหลังเลยนะคะ ดูควันขโมงก็ดูดิ
จะไหม้แล้ว <laughs> เครื่องจะพังแล้วอ้อม
เฮ้ย ตัวนี้เท่
นี่ตัวสุดท้ายทางนี้ทางนี้
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ดูแบบทะมัดทะแมงนะ แล้วก็ร้อนแรงมากเลย เขาก็คือยูนิคอร์นไฟค่ะ
ไฟไหม้แล้ว
เวลาบินนะคะ แบบ skin ของเขาเนี่ยก็จะมีไฟติดไปตลอดทางเลยเนาะอ๋อพี่เคนน่ารักมากๆเลยตัวเนี้ย เฮ้ย ตัวนี้เขาก็ชอบนะมันเท่ดีอะ
เขายังชั่วนะที่มันเป็นแค่เอฟเฟกต์อะถ้ามันไหม้จริงๆนะอ้อมโอ้ยสงสัยบ้านเราไหม้ทั้งหลังแน่ๆเลย
<laughs> เอ้ยพี่เคนขี่ตัวนี้ดิลองขี่เลยลองขี่ดิ
ได้เลยได้เลย โอ้ยดูสิคุณราชาเขากระดึบกระดึบกระดึบมาถึงนี่แล้ว
แล้วตอนนี้นะคะก็ได้เวลาทำ quest กันแล้วค่ะ ซึ่ง quest นี้นะคะ ราชาเห็ดเนี่ยเขาต้องการขยายพันธุ์เจ้าม้ายูนิคอร์นอีกแล้วค่ะ
จะถึงได้ยังครับเนี่ย <laughs> อ้อมไปพยุงเขาหน่อยเร็ว
<laughs> วันนี้มันจะถึงไหมเนี่ย
โอ้ยอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดมากๆโอ้ยเบ่งแทนแล้วเนี่ย
อ๋อลุ้นกันน่าดูเลย
หาถึงแล้ว
โอ้ยเร็วๆหน่อยดิหูยชักช้าไม่ทันกินเลยอ่ะ
<laughs> ทำไมอ้อมไม่เอาขึ้นหลังม้ามาเนี่ย
อ๋อเขาไม่มีขาใช่ปะเนี่ยเขากระดึบกระดึบกระดึบเนี่ย <laughs> ดูดิพี่เคนกว่าจะถึงเนี่ย
โอ้ยลุ้นแทนลุ้นจนจะเป็นลมแล้ว
อันนี้นอนรอมา3 วัน 3 คืนเลยนะเนี่ยกว่าจะมาถึงเนี่ยโอเคในที่สุดเขาก็มาถึงแล้วค่ะแล้วเขาบอกให้เราเนี่ยใช้แอปเปิลทองนะคะขยายพันธุ์น้องม้าสีฟ้ากับน้องม้าสีเขียวยูนิคอร์นนะคะโอเคพี่เคนมาพร้อมที่จะขยายพันธุ์ยูนิคอร์นกันต่อยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาละอ้อมเร่งมือเข้าเราต้องรีบขึ้นไปช่วยเจ้าหญิงข้างบนนะ
โอเคให้แอปเปิลทองมันกินกันเนาะ
โอ้ว้าวมาแล้วมาแล้วเจ้ามาตัวน้อย
มันก็จะออกม้ายูนิคอร์น OC มาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าการที่จะทำให้เจ้าม้ายูนิคอร์น OC เนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะต้องใช้นี่เลยค่ะ Heart of the Sea นะคะหรือว่าหัวใจแห่งท้องทะเลเนาะ
ว้าว โอ้คุณราชาเข้าใจดีเนาะให้เรามาตั้งอันนึงแน่
ใช่แล้วเขาให้เรามาอันนึงเขาไปจิกมาจากไหนก็ไม่รู้
<laughs>
เอาละนะให้กินเลยมันก็จะโตทันทีเลยค่ะ
โอ้ว้าวดูสิโตทันใจมากเลย
โอเคให้มันกินแอปเปิลทองอันนึงเนาะแล้วก็เขาบอกว่าให้เรานะคะบินขึ้นไปเป็นปราสาทของม้ายูนิคอร์น rainbow ค่ะ
ไปอ้อมไปเร็วยาฮู
เราต้องไปสู้กับ monster แล้วก็กอบกู้ม้ายูนิคอร์นออกมานะคะ
ไปช่วยเจ้าหญิงกันดีกว่าดูสิปราสาทเนี้ยมันล็อกประตูด้วยนะเนี่ยเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
อันน่าไม่ใช่ปัญหาพี่เคนมาแล้ววู้ฮู้
ปัญหาอยู่ข้างหน้าอ้อม creeper
ใช่แล้วนั่นแหละปัญหาเลย
ดูดิเขามาต้อนรับกันใหญ่แล้ว
มาแล้วพี่เคนพร้อมบวกพร้อมไฟแล้ว
บวกเลยนี่นะโอ้เยอะเยอะ
จัดมาเลยจัดมาเลย
อุ้ยออกมาทำไมกับมันแสกๆเนี่ย
มันตั้งใจออกมาพี่เคนมันเฝ้าอยู่หน้าประตูแถวเนี้ยไอ้พวกเนี้ย
โอ้โหอ้อมแล้วงานงอกครับประตูล็อกว่าจะเข้าไงเนี่ย
อันน่าเรามีวิธีนะพี่เคนมันมีทางลัดอยู่
ฮะทำไงทางลัดอ่ะ
เราก็บินขึ้นไปเลยไง
ฮะ <laughs> อย่างนี้จริงดิ
ใช่แล้วมันต้องทำอย่างนี้ล่ะมันถึงจะถึงข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าทางไหนเนี่ยประตูอยู่ไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้เราต้องเข้าทางด้านหน้าตรงนี้
อ๋อนั่นเองโอ้เจอแล้วรันเวย์ที่ landing
นั่นไงทางเข้าชั้นที่2ของเรา
มาแล้วโอ้เดี๋ยวเล็งยากจุง <laughs> เครื่องแรงเครื่องแรง
เราเข้าทางลัดตรงนี้นี่แหละนี่ไงราชาเห็ดมาคอยอยู่ละ
ฮะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เขายังดุกดุยดุกดุยตรงนั้นอยู่เลยทำไมเขาแซงเราเนี่ย
<laughs> เขา warp มาไง
ฮะ
โอเคตอนนี้นะคะเขาต้องการให้เราเนี่ยเอาม้ายูนิคอร์น OC นะคะเข้าไปในคอกกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวนะคะเราต้องเอาม้ายูนิคอร์นที่เหลือเนี่ยขึ้นมาเก็บให้หมดเลยนะ
เขายังช่วยหน่อยนะที่เราฟักมาครบทุกตัวแล้วเนี่ย
โอเคสำเร็จไป quest นึงละ
แล้วก็ของพี่เคนนี่เลยหมายูนิคอร์นซัน
โอเคเข้าถูกกับพี่เคน
โอเคเรียบร้อยจอดแป๊บ
อุ๊ยพี่เคนน่ารักมากเลยอ่ะมีน้อง maid เห็ดด้วยอ่ะ
<laughs> เขาใส่ชุด maid ด้วยนะเนี่ย
อ๋อเขาให้เรานะคะไปเก็บใยแมงมุมค่ะเพื่อมาแลกของกับน้อง maid เนาะโอเค
อ๋อ
quest ได้เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วค่ะ
โอ้ยดีจุงเลยตังเต็มกำแพงอ่ะใครยิงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เคนเร็วเข้าเร็วเข้าพี่เคน monster มันเกิดแล้ว
อยู่บนนู้นนี่เหรอ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยลงมา
โอ้ยบังอาจมากนะแอบยิงก้นพี่เคนเนี่ย
ใช่แล้วบังอาจมากเลย
<laughs>
<laughs> แอบลอบสังหารแล้วเหรอโอเค
เรียบร้อย
เราต้องรีบเก็บใยแมงมุมก่อนโอเคแถวนี้เพียบเลยอ่ะเราเก็บไปให้หมดเลยเนาะจะได้แลกของนะคะชุดเกราะดีๆไปใส่
อันนี้เอาไปนี่เราช่วยคุณเมดเก็บหยักย่ายมาเนี่ย
เราช่วยเขาทำความสะอาดปราสาทใช่ปะเนี่ยตกลงเนี่ยโอเคแล้วก็จะใช้ใยแมงมุมนะคะแลกมาเนาะโอเคพี่เคนเขาได้ดาบ
โอ้สุดยอด
diamond มาแล้วเอาแค่นี้ไปก่อน
ทำไมคุณเมดรวยรวยจ้างเราต้องแพงเนี่ยได้
โอ้โห
diamond เลย
ข้างล่างซอมบี้เพียบเลยมีม้าซอมบี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยงานงอกแล้วอ้อมเราจะลงไงเนี่ย
ขอบอกว่ามันเป็นม้าห่อนะ มันยกขาแบบมาก่อนเลย <laughs> ใช่มันจะดีดแล้ว
มันจะถีบเราแล้ว ไปอ้อมถ้าอย่างนั้นนะเรากลับไปเอาม้ามาเพิ่มกันดีกว่า
โอ้โหอื้อเลย
เต็มเลยโอ้ยเยอะเยอะกลับทางไงเนี่ย
เราต้องหาห้องสมุดก่อนนะพี่เคน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยชั้นไหนก็มีเฮ้ยอ้อมระวังข้างหลัง
เฮ้ย
อย่าพาเข้ามาโอ้ยโอ้ยเยอะ
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงแล้วนี่ไงบัลลังก์นะนี่ประตู
เฮ้ยพี่เคนเราต้องไปทางนี้
เอาเลยจิ้มเลย
เราเปิดประตูก่อนเปิดประตูวังสำเร็จแล้วเฮ้ยใครยังชั่วหน่อย
เย้ชโย โอ้ยเมื่อกี้นึกว่าจะตายซะแล้วไหมล่ะ
นี่ไงที่ warp กลับชูเวฟเรา warp กลับดีกว่าเนาะ
อาจี เดี๋ยวก่อนนะอ้อมทำไมมันมีที่วาร์ปกลับแต่มันไม่มีที่วาร์ปมาเนี่ย
<laughs> ก็ตอนนี้เขาต้องการให้เราเอาม้ายูนิคอร์นทั้งหมดค่ะที่เราผสมพันธุ์ได้นะคะเอาไปเก็บไว้ที่คอกข้างบนของปราสาทให้หมดเลยเนาะเราก็เริ่มจากเจ้าม้ายูนิคอร์นมูนกันก่อนนะคะเอาไปเก็บไว้ก่อนนะ
ไปเลยไปเลยไปเราเหมาที่เหลือไปให้หมดเลยเนาะ
ถึงแล้วถึงแล้วใจเย็นๆ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคนยังไม่ถึงเลยโอ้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 ยทำไมบินยากเงี้ย
ดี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 ทรงตัวดีนะ
โอ้ยจะเลยแล้ว
เราต้องเอาเจ้าม้ายูนิคอร์นมูนนะคะมาใส่ไว้คอกนี้แล้วค่อยมาขยายพันธุ์ทีหลังนะ
นี่ทางนี้ทางนี้มาแล้วของพี่เคนเอนเดอร์นี่ใส่เข้าไปเลย
อ๋อใช่พี่เคนเจมแมว
ปลดล็อกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> พี่เคนไม่ใช่ม้าขังไว้ทำไมเนี่ย
อ๋อนึกว่าคนดูแลม้า
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วอีก2ตัวนะ
เฮ้ยพี่เคนเขาให้ Nether Quartz เรามาด้วยอ่ะ
ว้าวของรางวัลดีจุง
มันต้องทำอะไรสักอย่างนึงน่ะ
มาเร็วอ้อมนี่รอจนกลางคืนแล้วนะเนี่ยมาเร็วมาเร็ว
โอเคเราเอาอีก2ตัวที่เหลือนะคะเข้าไปไว้ในคอกกันดีกว่าเนาะเฮ้ยพี่เคนเดี๋ยวเขาจะเอาม้ายูนิคอร์นไฟนะไว้ในคอกนี้นะ
นี่แล้วของพี่เคนนี่ตัวสุดท้ายแฟนสวย
โอเคของพี่เคน Nether ใช่ปะ
ใช่แล้วนี่เข้าบ้าน Nether เลย
ม้ายูนิคอร์น flower
ยาฮู ว้าวเรียบร้อยปลดล็อกครบแล้ว
โอเคพี่เคนที่เหลือนะต้องหาวิธีขยายพันธุ์ม้ายูนิคอร์น rainbow
แต่ก่อนอื่นนะอ้อมเดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์ปราสาทนี้ก่อนนะดูดิเจ้าหญิงเกิดมาเนี่ยซอมบี้เยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ
เขาบอกให้เราไปที่ห้องสมุด rainbow พี่เคน
โอ้เดี๋ยวก่อนนะห้องสมุดเนี่ยที่เราไปเมื่อกี้มันเยอะมากเลยนะอ้อม
อ่าน่าเรามีอาวุธแล้วพี่เคนมันต้องมีสมบัติอยู่ในนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้จะดีเหรอ เฮ้ยเสียว
โอเคโอ้โหโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อื้อเลย
เยอะไหมเนี่ยโอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยต้องทำอะไรคนสเปามันพี่เคน
มาแล้วพี่เกมมาช่วยแล้วโอ้โอ้เยอะเยอะ
จัดก่อนจัดก่อนอย่าให้ตายนะอย่าให้ตายนะ
เฮ้ยดูม้าดิ ม้ามันยกขามาเลยอะ
<laughs> ถ้าโจมตีมันพี่เคน
มันวิ่งสองขามาเลยม้าอะไรเนี่ย
มันเป็นม้าซอมบี้
โอ้ยน่ากลัวจุง โอ้โอ้โอ้ย
<laughs> โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
มันดูน่าดูเลยอ่ะดูดิ
วิ่งมาจากไอ้นี่เลยจากจิงโจ้เนี่ย
เฮ้ยนายเป็นม้าซอมบี้หรือนายเป็นจิงโจ้กันแน่เนี่ย
นั่นนี่อุ้ยนี่ไงอ้อม
มันเดินสองขามาก่อนเลย
ความลับล่ะ
เฮ้ยพี่เคนยิ่งไงเขาบอกว่าให้เอาม้ายูนิคอร์นกับม้ายูนิคอร์นบินได้มาผสมพันธุ์
ว่าแต่ว่าเป็น question mark หมดอย่างเงี้ยตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยแต่ว่าเป็นตัวที่บินได้นั่นแหละเอามาขยายพันธุ์
อุ้ยห้องกินข้าวมาแล้ว
เฮ้ย
เขาจะมากินแล้ว
มันจะมาชกเลยอ่ะ
น่ากลัวจุงอย่าลืมเก็บหยากไย่ไปนะไปช้อปปิ้งด้วย
มันเป็นนักมวยมาก่อนปะเนี่ย
มาแล้วอ้อมเราจะโดนต่อยแล้ว นี่แหละ
เอ้ยในกล่องมันมีสมบัติด้วยล่ะพี่เคน
โอ้ยคุ้มคุ้ม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันเลยเนาะเฮ้ยกล่องนี้ล่ะโหกางเกงเพชรแล้วก็มียาด้วยจริงๆเราก็มีแอปเปิลทองแล้วนะแต่เก็บไปก่อนดีกว่าพี่เคน
ก็อุตส่าห์แลกมาตั้งเยอะนะเมื่อกี้
ใช่เขาบอกว่ามันน่าจะมีสมบัติเพิ่มอีกนะโอเค
อันนี้อ่ะนี่พี่เคนได้หมวกมาด้วยเอาหมวกไปเลยลืมแทงให้พี่เคนด้วยนะ
นี่กำลังจะขออยู่พอดีเลย <laughs> ได้หมวกของ netherite มาละ
ใช่แล้วทั้งกล่องนะมีแต่หมวกนี้แค่อันเดียวที่เหลือไก่ย่างหมดเลยโอ้โอ้เยอะ
เอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันเกิดตั้ง 4-5 ตัวเนี่ยโอ้โหขี้โกง
มันมีกรง spawn ไง
ล็อกเลยอ้อมล็อกเลยไม่ต้องให้เกิดแล้ว
โอเคเราไปดูตรงอื่นต่อกันดีกว่าเนาะ
เอ๊ะข้างล่างนั่นหรือเปล่านะห้องสมุดนะ
เขาบอกให้เราลงไปข้างล่างได้อ่ะ
อุ้ยนี่ไง
อ๋อ creeper
โอ้โหระวังนะ
ไม่เป็นไรมีดาบอยู่พี่เคนปลอดภัยไว้ก่อนโอเคลงมาข้างล่างนี่ไงห้องสมุด
เสียว รอดยังรอดยัง โอ้ว้าวนี่ไงโอ้ห้องเบอร์เริ่มเลยเราจะเจอไหมเนี่ย
เราต้องหาเบาะแสก่อน
นั่นไงเจอเก้าอี้แล้วอ้ำคนละเบาะใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่นี่ห้องนี้มันต้องมีของลับอยู่อ่ะโอเคเราก็แถวนี้เราโหมีแต่กรง spawn อ่ะ
อุ้ยแล้วออกมาเป็นแซมวี่พิกด้วยนะอย่าไปตีนะอ้อมไส้แตกเลยนะ
ใช่แล้วยิ่งกว่าไส้แตกอีก <laughs> มีซอกซอยด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่มีกล่องอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> อย่างเยอะ
Heart of the Sea เหรอเฮ้ยเรามีแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สิอันนั้นไม่ใช่แบบนี้ดิ
เอ้ยแล้วใครเอาของมาซ่อนไว้ในห้องสมุดกันเนี่ย
อันน่ามันจะต้องเป็นพวก monster แน่เลยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่นะนี่อุ้ยมีแมงมุมด้วย
แล้วแถวนี้ล่ะ
มีกล่องด้วยนะเนี่ยลองดูดิมีของดีป่ะ
อ๋อมีหนังสือ
หามีคู่มือด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่เฉลยพี่เคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องไปหาที่อื่นต่อ แล้วกล่องนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะอ๋อมีหมวก netherite พี่เคน
ข้างนั้นรอบนี้ของพี่เคนนะ
เอาไปเลยเดี๋ยวเขาเอาให้แป๊บนึงนะ
เย้ชโยจะได้หลอกเขาละ
โอเคมาอย่างน้อยมีหมวกกันน็อกก็ยังดีเอาไปเลย
<laughs> จะได้ไม่น็อกนะ
เออระวัง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่แน่เจอตีศูนย์ไปกิน
โอ้มันตามเราว่องมากเลยอ่ะ
โอ้ดูดิ <laughs> ซอมบี้พริกอย่างเยอะ
อันนี้จะเป็นบัลลังก์ของม้ายูนิคอร์น rainbow นะคะเฮ้ยมีกรง spawn อยู่ข้างหลังด้วยอ่ะ
หาห้องกล่องมาซ่อนข้างหลังเนี่ยนะ
ไอ้รู้ว่ามันมีอะไรอะดิ
มีอะไรบ้างอะอ้อม
อ๋อมันมีดาบ netherite อยู่
หาจริงนี่โอ้สุดยอด
โอเคเราได้ดาบ netherite มาแล้ว
โอ้ถ้าอย่างนั้นอ้อมเราไปเคลียร์ซอมบี้ข้างบนกันดีกว่า
มาพี่เคนพร้อมบวก
ไปบวกกันเลย
ไปทางไหนอะข้างบนเหรอ
ข้างบนข้างบนขึ้นลิฟต์ไปก่อนใช่ครับนี่มาแล้ว
เดี๋ยวเขาขึ้นด้านนี้ก็ได้
<laughs> กลับมาแล้วครับคุณราชาเห็ดเดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้างบนให้นะ
เฮ้ยมันมีอีกห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ
ก็ข้างบนน่ะมันเป็นประตูวาร์ปใช่ไหมถ้าเราไม่ทำร้ายนะอ้อมมันก็จะมาเรื่อยๆดิ
อ๋องั้นต้องทำลายจากจุดนี้ใช่ปะ
ใช่แล้วนั่นไงอย่างเยอะ
อ๋อ หมูฮอกกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเกินโอ้ย
<laughs>
magma cube ก็มา
เฮ้ยพี่เคนเก็บไปให้หมดเลยของพวกเนี้ย
โอ้ยนี่มันยกมาทางนรกเลยวะเนี่ย
เผื่อใช้ประโยชน์ได้พี่เคน
โอ้ได้ magma cream มาด้วยเนี่ย
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
โอ้ยมาเยอะๆเลย
แท่งไฟเบสนี่ก็เก็บไปก่อนนะ
เฮ้ยไม่แน่นะอ้อมอาจจะมีประโยชน์กับเราทีหลังก็ได้นะ
เฮ้ยมีกล่องสมบัติอยู่ด้วยอ่ะ
ไปดูดี
เฮ้ยแบบว่าจะมีของมีค่านะพี่เคนโอ้แถวนี้แมกมาครีมเยอะมากเลยไอ้เจ้าสลามแมกมามันมาเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> เนาะโอ้ยเกิดมาเรื่อยๆเลยอะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเคลียร์หมดแล้วเฮ้ยได้อันซ้ำมาพี่เคน
อะไรเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เฮ้ยแล้วกล่องนี้ล่ะเผื่อจะเจอของใครยิงอ๋อไม่ใช่เจ้าสลามแมกมายังอยู่ เฮ้ยพี่เคน diamond ได้มาตั้ง4 เม็ดน่ะ
นี่แล้วห้างเราจะเคลียร์หมดแล้วนะเนี่ย
แล้วก็มี Nether Quartz ด้วยล่ะเราเก็บไปก่อนเนาะ
เฮ้ยไม่รู้ไปทำอะไรนะทำไมเขาต้องให้มาด้วยล่ะแปลกๆกันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเก็บไปก่อนละกัน
เกิดความฉงกระฉาย
โอเคเราเคลียร์หมดแล้วเนาะ
เย้แล้วความสงบสุขก็กลับคืนมา
ซึ่ง quest สุดท้ายเนี่ยเราต้องขยายพันธุ์ม้ายูนิคอร์น rainbow นะ
แล้วลูกเขาก็ไม่ยอมบอกกันนะใจร้ายจังเลยอ่ะ
อันน่าเขามีของแปลกๆมาให้เราด้วยนะไหนลองดิ เอามาเลยก็กึ๋ยลองตัวนี้ล่ะอ๋อม้ายูนิคอร์น moon ค่ะเขาจะต้องกิน Nether Quartz นะคะ
อ๋อ
แล้วก็นี่เลยเจ้าม้ายูนิคอร์น sun ค่ะเขาจะกิน magma cream เนาะ
ฮะ อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โหยังโหดนะ
อ๋อแค่นี้ก็รักกันแล้ว
ตัวมาแล้วว้าวอุ้ยนี่ไงโอ้โหดูออร่าสิ
อ๋อ ลูกออกมาเป็นนี่เลยกำเนิดใหม่เกิดใหม่ม้ายูนิคอร์น rainbow สายรุ้ง
โอ้ว้าวมันเกิดจากการรวมตัวของ Sun กับ Moon นี่เอง
เอ้ยน่ารักเนาะเดี๋ยวเราก็รอเวลาให้เจ้าม้ายูนิคอร์นนะคะเติบโตกันดีกว่าเนาะแล้วก็ผสมพันธุ์มาอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ
นี่เลยให้อยู่ด้วยกันเนาะจะได้ไม่เหงาเนาะ
จะได้เป็นคู่ไงเขาจะได้ไม่เหงา
<laughs> โอ้โหดูออร่าสิอ้อมพุ่งปรี๊ดเลยอะ
2 hours later.
โอเคค่ะแล้วตอนนี้นะคะม้ายูนิคอร์น rainbow ของเราเนี่ยก็ได้เติบโตเต็มที่แล้วเนาะ
โอ้โหรอกันจนรากงอกกันเนี่ยกว่าจะโตเนี่ยโอ้โห
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้ามวันแล้วขอบอก
<laughs> โอเคค่ะเราก็ลองขี่นะคะจนกว่าน้องจะรักเราเนาะ
เอาไม่เคนรักแล้วอ้าว
เฮ้ยดูดิ skin มันน่ะสวยมากๆเลยเวลาบินน่ะ
โอ้ดูปีกเขาสิเป็นเรนโบว์เลย
ให้ใส่ rainbow นะเราใส่อะไรละกันยังไงพี่เคนเขาได้ขี่ม้ายูนิคอร์น rainbow แล้ว
โอ้ว้าวสวยจังเลยนะ
เราเอาไปเลี้ยงต่อเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวซอมบี้มาซอมบี้มา
เดี๋ยวนะ <laughs> ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
<laughs> ก็ยังตามมาไม่เลิกกันเนี่ย
แค่นี้แล้วก็มีลูกหมายูนิคอร์นเลี้ยงกันแล้ว
ไปเลยอ้อมจ้าฮู้
เดี๋ยวเขาลอง test บินก่อนนะ
โอ้เป็นไงบ้างอ่ะโอ้ยสีสวยจัง
ว้าวอิสรภาพ <laughs>
และแล้วความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่ปราสาทยูนิคอร์น
ตอนแรกที่เราเล่นกันนะเราก็งงเนาะ <laughs> ว่าจะผสมพันธุ์ยังไงนะคะให้มันออกมาเป็นม้ายูนิคอร์นได้นะ
โอ้มั่วอยู่ตั้งนานแน่ไป
นี่เลยตอนนี้เรารู้แล้วว่าเคล็ดลับมันทำยังไง
ถ้าอย่างนั้นนะเราพาคุณเจ้าชายกับเจ้าหญิงเนี่ยไปขึ้นบัลลังก์กันดีกว่านี่เลยบัลลังก์ทองคำ
เขาจะได้ไม่เหงาว่าอยู่กันเป็นคู่อ่ะ
<laughs> อยู่กันเป็นพี่น้องกันนะ
โอเคภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปอีก job หนึ่งแล้วโอเคค่ะสำหรับ part นี้ก็เป็น part จบแล้วเนาะที่เรานะคะมาเลี้ยงม้ายูนิคอร์นบินได้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าเกิดใครชอบเกม Minecraft ก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปเกม Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย